ทิ้งด้วยหมัดขวาเบียดเข้ามาเกาดากุยพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเอ้าเจอฮุกขวาเข้าไป
โอ้
โอ้โห
ย เดี๋ยวครับโดนโอ้โห
กรรมการครับโอ้กรรมการ
โอ้ยอันนี้ต้องเดี๋ยวครับท่านผู้ชมอุบัติเหตุครับ
อุบิเหตุครับ อุบิเหตุครับ
โอ้โห ลงไปทั้งสองคนท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เดี๋ยว
โอ
เอาละครับมีกรร้มการขึ้นไม่นับแล้วครับ
กรรมการขึ้นไปนับแล้วนะครับ
ตามกฎกติกาต้องมีกรรมการขึ้นไปนับครับกรรมการใช้หน้าหางวิเศษนับแล้วครับแล้วปิดเกมครับ
ปิดเกมครับโอ้
โอ้นี่ครับตามกฎกติกาต้องมีตัวแทนขึ้นไปนับครับ
แล้วมาดูครับดูช็อตเด็ดๆนะครับ จังหวะฮุกขวาของเกาดากุยครับ
นี่ครับ
แล้วนี่ครับแกเข้าไปเซฟเลยครับแต่อุ้ย
โอ้
โอ้
โหยังไม่ทันครับจังหวะนั้น
นี่เลยครับ เป็นหน้าที่ของกรรมการที่จะเซฟนักมวยครับแล้วโอ้ย
เต็มแข้งจริงๆครับ